สวัสดีครับคุณผู้ฟัง วันนี้อยู่กับผมธนพล ฉายศิริ
ดิฉันเกตแก้วกิ่งก้าน
ดิฉัน สิริอาภา เลขาสัน
ผม วันชาติ กระทุ่มทอง ในรายการ 12 ทองหุ้นน้ำมัน special ตอนผลกระทบของน้ำมันต่อสัตว์ทะเล เมื่อคุณผู้ฟังพร้อมแล้ว เชิญรับฟังได้เลยครับ
เรารู้ดีอยู่แล้วว่าปิโตรเลียมหรือน้ำมันดิบเกิดจากซากสิ่งมีชีวิตที่ทับถมกันใต้หินตะกอน การขุดเจาะคือขั้นตอนที่นิยมกันในการได้มาซึ่งปิโตรเลียมหรือน้ำมันดิบ แน่นอนว่าการขุดเจาะเหล่านี้หรือการขนส่งปิโตรเลียมเหล่านี้ย่อมมีการผิดพลาดกันได้ ส่งผลให้เกิดการรั่วไหลของปิโตรเลียม แต่การรั่วไหลที่ส่งผลอย่างเห็นได้ชัดก็คือการรั่วไหลทางทะเล ซึ่งการรั่วไหลที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบโดยตรงต่อสัตว์ทะเล เราจะยกตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือเรื่องของเต่าตะหนุ จากข้อมูลของเว็บไซต์กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งได้เขียนไว้เมื่อวันที่ 12 ธันวาคม พุทธศักราช 2558 นางสาวราตรีจันทรัตน์ ประมงอำเภอละแม จังหวัดชุมพร ได้รับแจ้งข่าวจากชาวประมงในพื้นที่ว่าพบเต่าตะหนุ2ตัวลอยมาติดอวน ได้รับบาดเจ็บ จึงลงพื้นที่ตรวจสอบ โดยเต่าตะหนุ2ตัวนี้มีบาดแผล มีคราบน้ำมันติดตามตัว ดวงตา และส่งกลิ่นเหม็น ชาวบ้านในหมู่บ้านเชื่อว่าคราบน้ำมันเหล่านี้เกิดจากการขุดเจาะของบริษัทสำรวจน้ำมันใหญ่แห่งหนึ่งอย่างแน่นอน แต่พยายามบ่ายเบี่ยงไม่ออกมารับผิดชอบ อีกทั้งสัตว์ทะเลหลายจำพวกก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน ซึ่งผลกระทบนี้อาจส่งผลทำให้สัตว์ทะเลเหล่านี้สูญพันธุ์ก็เป็นได้
ข่าวต่อมานะคะจาก www.prachachat.net เมื่อวันที่ 26 สิงหาคมที่ผ่านมารายงานอ้างข้อมูลจากเจ้าหน้าที่รัฐบาลมอริเชียสระบุว่ามีซากโลมา 17 ตัวถูกพัดขึ้นฝั่งหลังเกิดเหตุน้ำมันรั่วจากเรือญี่ปุ่นที่อับปางและหักเป็น2ท่อนเมื่อประมาณ1เดือนก่อนจากเหตุการณ์จนสร้างความเสียหายร้ายแรงให้กับระบบนิเวศในพื้นที่ นักวิทยาศาสตร์เผยว่าผลกระทบจากเหตุน้ำมันรั่วครั้งนี้ยังเผยออกมาไม่หมด และความเสียหายอาจส่งผลกระทบต่อภาคการท่องเที่ยว สัตว์ที่เสี่ยงจะสูญพันธุ์มีทั้งนกพิราบชมพู ซึ่งเป็นสัตว์เฉพาะถิ่นของมอริเชียส หญ้าทะเล ปลาการ์ตูน และป่าโกงกาง ซึ่งเป็นแหล่งอนุบาลปลาหลากหลายพันธุ์ สมาคมอนุรักษ์ทางทะเลของมอริเชียส ระบุว่าชายฝั่ง 15 กิโลเมตรของมอริเชียส ได้รับผลกระทบจากเหตุน้ำมันรั่ว และขอบเขตความเสียหายกำลังขยายสู่อุทยานทางทะเลบลูเบย์ ซึ่งเป็นที่อยู่ของปะการัง 38 ชนิด และปลาอีก 78 สายพันธุ์ จากไทยรัฐ .co.th หลังจากที่มีน้ำมันรั่วไหลจากเรือของญี่ปุ่น สภาพแวดล้อมในทะเลในพื้นที่ก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง น้ำทะเลที่เคยเป็นสีฟ้ากลับกลายเป็นสีหม่นคล้ำด้วยคราบน้ำมัน ขณะที่สัตว์ทะเลจำนวนมากต่างล้มตาย โดยเฉพาะโลมาที่กล่าวไว้ข้างต้น ที่ลอยมาเกยตื้นเพิ่มขึ้นทุกวัน โดยวันที่ 3 กันยายนที่ผ่านมา มีโลมาต้องตายไปถึง 42 ตัวแล้ว จาก bcc.com ย้อนไปในปีค.ศ. 1978 เรือบรรทุกน้ำมันดิบขนาดใหญ่เกยตื้นอยู่นอกชายฝั่งของแคว้นเบรตาญประเทศฝรั่งเศส มีน้ำมันรั่วไหลลงสู่ทะเลเกือบ 220,000 ตัน ทำให้ชายฝั่งยาว 320 กิโลเมตรของฝรั่งเศสเผชิญกับมลพิษจากคราบน้ำมัน และสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังหลายล้านตัวตายลง อย่างสัตว์จำพวก หอยและปลาหมึก และสัตว์ที่มีเปลือกแข็งต่างๆ กว่านั้นยังทำให้นกตายราว 20,000 ตัว และทำให้เกิดการปนเปื้อนบริเวณแหล่งผสมพันธุ์ของหอยนางรมในภูมิภาคด้วย
จากข่าวที่พวกเรานำเสนอ คุณผู้ฟังก็คงเล็งเห็นถึงปัญหาหรือผลกระทบของการรั่วไหลของน้ำมันไปพอสมควรแล้ว สรุปง่ายๆ ผลกระทบที่เกิดขึ้นอาจทำลายวัฏจักรของสัตว์ทะเล หรือไม่ก็อาจทำให้สัตว์ทะเลเหล่านี้สูญพันธุ์เลยก็เป็นได้ ดังนั้นเราควรรู้จักคุณค่าของทรัพยากรที่เรามีอยู่ และตระหนักอยู่เสมอว่าถ้าทรัพยากรเหล่านี้หายไปก็ยากที่จะฟื้นฟูให้กลับมาเป็นดังเดิม
สำหรับช่วงที่2นี้อยู่กับดิฉันสิริอาภา หลังจากที่ได้ลองฟังข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์น้ำมันรั่วไหลแล้ว รู้สึกอย่างไรกันบ้าง เราจะไปลองสอบถามคนทั่วไปกันดูว่า เขาคิดว่าสาเหตุของเหตุการณ์น้ำมันรั่วไหลนี้เกิดจากอะไรค่ะ
คุณคิดว่าเหตุการณ์น้ำมันรั่วไหลในทะเลเกิดขึ้นจากสาเหตุอะไรคะ
น้ำมันรั่วไหลในทะเลนะคะ ก็อาจจะ เกิดจากการที่เรือล่มในทะเลค่ะ อาจจะเป็นอุบัติเหตุที่ไปชนหินโสโครกหรือว่าบางทีก็อาจจะมีการ ลักลอบไปปล่อยน้ำมันทิ้งที่กลางทะเลค่ะ มันก็เลยอาจจะทำให้เกิดคราบน้ำมัน ซึ่งส่งผลให้สัตว์ในทะเลตายได้ค่ะ
เกิดจากมีการลักลอบ ขนถ่ายน้ำมันกลางทะเลมีการซื้อขายน้ำมันนะครับทำให้คราบน้ำมันนี่ไหลอยู่ในทะเล ส่งผลกระทบให้กับสิ่งแวดล้อมในทะเลไม่ว่าจะเป็นปลาปูเต่าหอยนะครับขาดออกซิเจนทำให้ลอยตายในทะเลได้ครับ
อาจเกิดจากการที่เรือปล่อยของเสียและพร้อมด้วยน้ำมันลงมาในทะเลทำให้ทะเลมีคราบน้ำมัน หรืออาจจะเกิดจากการที่น้ำมันรั่วไหลลงสู่ทะเลก็ได้ค่ะ
ผมว่าเกิดจากการขาดความรอบคอบและการไร้ความรับผิดชอบครับผม 1คือไม่รอบคอบเรื่องอุปกรณ์ที่ทำให้น้ำมันรั่วไหลครับ 2คืออาจมีการลักลอบทิ้งน้ำมันก็ได้นะครับ
น่าจะเกิดจากการที่ผสมไปในขยะที่มีคนเอาไปทิ้งแล้วก็อาจจะมาจาก พวก โรงงานอุตสาหกรรมที่ทิ้งน้ำเสียหรือไม่ก็อาจจะเป็น แท่นขุดเจาะกลางทะเลที่อาจมีโอกาสแบบว่าอุปกรณ์รั่วไหลอะไรพวกนี้ค่ะ
ก็การเกิดน้ำมันรั่วไหล ลงทะเลนะคะ คิดว่าเกิดได้หลายสาเหตุเลยค่ะ อาจจะมาจากท่อส่งน้ำมันกลางทะเลรั่ว เรืออับปางไปชนกับหินโสโครกทำให้น้ำมันรั่วไหลลงมา เป็นสาเหตุที่ทำให้สัตว์ทะเลน้อยใหญ่ต้องตายค่ะ บางทีก็มาตายเกยตื้นที่ชายหาดนะคะ ที่เห็นได้ชัดก็จะเป็นพวกเต่า ปลา หรือพยูนนั่นเองค่ะ
คิดว่ามันก็คงจะเกิดได้หลายอย่าง หรืออาจจะเกิดจากอุบัติเหตุระหว่างทางก็เป็นได้นะครับ
หลังจากที่เราได้สอบถามคนทั่วไปแล้ว เราจะมาดูกันดีกว่าว่าสาเหตุของน้ำมันรั่วไหลมาจากอะไรบ้าง จากข้อมูลที่เรานำมา จาก www.ioithailand.com ที่มาของปัญหาน้ำมันรั่วไหลได้แก่ 1. การรั่วไหลของน้ำมันในเขตพื้นที่อุตสาหกรรม นิคมอุตสาหกรรมแหลมฉบังจังหวัดชลบุรี ที่เป็นท่าเทียบเรือ คลังสินค้า รวมทั้งอุตสาหกรรมขนาดกลาง และนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดจังหวัดระยอง ซึ่งมีทั้งโรงแยกก๊าซธรรมชาติ โรงกลั่นน้ำมัน โรงปิโตรเคมี หลังจากการขุดเจาะน้ำมัน การขนถ่ายน้ำมัน การเดินเรือเข้าออก 2. การปนเปื้อนดินน้ำมันจากทราเบล จากการถ่ายเทน้ำมันลงจากทะเล จากการชำระล้างท้องเรือทุกประเภท โดยไม่มีการบำบัด เช่น เรือเดินสมุทรทุกขนาด เรือประมง และเรือทัวร์ โดยกระแสน้ำกระแสลมพัดผสมผสานทำให้เกิดปฏิกิริยาการเปลี่ยนแปลง เป็นก้อนดินน้ำมันตามชายหาดท่องเที่ยว จะเห็นได้ว่าคราบน้ำมันส่งผลทำให้ชายหาดทะเล และแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลสกปรก ส่งผลกระทบต่อภาคการท่องเที่ยว สร้างความเสียหายต่อพื้นที่เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งทะเล สารพิษที่อยู่ในน้ำมันอาจเกิดการระเหยอย่างรวดเร็ว ดังนั้น พืช สัตว์ และมนุษย์ที่อยู่ในพื้นที่น้ำมันรั่วไหล อาจมีโอกาสได้รับสารพิษเหล่านี้ ซึ่งมันส่งผลกระทบต่อทั้งการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตต่างๆ และสายใยอาหารสำคัญของทะเลบริเวณนั้นเป็นอย่างมาก
ปะการังสำคัญต่อการท่องเที่ยวมาก เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดปัญหาชนเรือชนไปน้ำมัน 4,000 ตันนะฮะไหลลงไปแนวปะการัง ต่อให้มัน
4,000 ตันเลยเหรอฮะ
4,000 ตัน 4,000 ไอ้นี่น้อยนะฮะไอ้นี่ไม่มีน้ำมันบรรทุกเลยซ้ำโอ้ถ้าเกิดน้ำมันบรรทุกนี่ถึงตาย
อ๋อ โอ้โห แต่ ไอ้ส่วนที่เสียหายไปเนี่ยอาจารย์ในทางธรรมชาติมันใช้เวลานานไหมฮะในการที่จะฟื้นกลับมาเนี่ย
มันก็อาจจะฟื้นมาได้ภายใน 5 ปี
ครับ
6 ปีแต่ถ้าเกิดมันไม่หลุดเราก็ต้องพยายามเอามันออกมาให้ได้เพื่อให้ธรรมชาติฟื้นตัว
อ๋อ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังก็เข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการ 12 ทองหุ้นน้ำมัน special แล้วนะครับ เมื่อสักครู่ที่คุณผู้ฟังได้ฟัง คือบทสัมภาษณ์ของดร.ธรธำรงนาวาสวัสดิ์รองคณบดีคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จากบทสัมภาษณ์ของรายการวิทยุครอบครัวข่าว ถึงข่าวเรือเกยตื้นชนแนวปะการัง จนทำให้น้ำมันรั่วไหลที่มอริเชียสเมื่อปี 2563 และผลกระทบที่เกิดขึ้นนั้น
อาจารย์มีการประเมินไหมว่ามันเสียหายขนาดไหนเนี่ยอาจารย์
โอ้ คือ
ใหญ่หลวงเลยไหม
ความเสียหายอย่างแรกมอริเชียสเนี่ยมันเป็นเกาะเล็กๆอยู่ในมหาสมุทรอินเดียเป็นประเทศนะครับมีแนวปะการังสวยงามเลย
อืมครับครับ ครับ ใช่ใช่
แล้วก็ การท่องเที่ยวมันสำคัญมากแนวปะการังสำคัญต่อการท่องเที่ยวมากเพราะว่าเกาะเล็กๆมันก็คือเป้าหมายของเขาคือการท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวยุโรปมากันเยอะนะครับ
ครับ ฮะ
เพราะฉะนั้นมูลค่าของแนวปะการังถ้าเกิดเทียบกับเกาะอื่นๆเกาะในเมืองไทยเทียบกับเกาะสีชังเนี่ย
ครับ
ต่อให้มันเป็นแนวปะการังเหมือนกันพื้นที่เท่ากัน แนวปะการังมอริเชียสก็มีมูลค่าทางเศรษฐศาสตร์สูงกว่าเยอะหลายเท่าหลายสิบเท่า
อืม อืม ครับ
นะครับ
จัดการให้เรียบร้อยก่อนเสียหายแน่นอนแต่ว่าไอ้ส่วนที่เสียหายไปเนี่ยอาจารย์ในทางธรรมชาติมันใช้เวลานานไหมฮะในการที่จะฟื้นกลับมาเนี่ย
โอ้โห
กี่พันปี
ถ้าเกิดมันโดนเยอะถึงแล้วก็ถ้าเกิดคราบน้ำมันที่ผมทำมานะฮะถ้าเกิดมันโดนคราบน้ำมันตรงๆเนี่ยมันก็ตาย
ครับ ใช่ใช่ตายตายแน่ตายแน่
แป๊บเดียวตายด้วยไม่ได้ตายนานด้วยแป๊บเดียวบอกได้เลยว่า24 ชั่วโมงก็ตายแล้วถ้าเกิดโดนคราบทับตรงๆเนี่ย
โอ้โหกว่ามันจะโตนะ
คราวนี้ก็ต้องวัดใจกันแล้วว่าตายแล้วมันจะฟื้นหรือเปล่า
ครับ
ถ้าเกิดมันถ้าเกิดเราเอาคราบน้ำมันถ้าเราคราบน้ำมันติดนะฮะถ้าเกิดคราบน้ำมัน หลุดออกไปมันก็อาจจะฟื้นมาได้ภายใน 5 ปี
ครับ
6 ปีแต่ถ้าเกิดมันไม่หลุดเราก็ต้องพยายามเอามันออกมาให้ได้เพื่อให้ธรรมชาติฟื้นตัวเองก็นั่นก็5-6
อ๋อ ครับ
ปี7 ปี 8 ปีหรือถ้าเกิดเราจะปลูกปะการังช่วยก็ต้องว่ากันไปแต่อย่างน้อยสุดมันก็ต้องใช้เวลา
อ๋อ
2-3 ปีในการฟื้น
จากบทสัมภาษณ์ของดร.ธร ธำรงนาวาสวัสดิ์กล่าวว่าการฟื้นสภาพปะการังที่เสียหายจากคราบน้ำมันจำเป็นที่จะต้องใช้เวลาถึง 5 หรือ 6 ปี แม้จะมีการปลูกปะการังขึ้นใหม่ทดแทนก็ใช้เวลาอย่างน้อย 2-3 ปีและจำเป็นต้องมีอุปกรณ์ ที่เรียกว่าบูมหรือโอบูมเป็นอุปกรณ์ที่ใช้กักน้ำมันบนผิวน้ำไม่ให้คราบน้ำมันขยายวงไหลไปตามกระแสน้ำ ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากน้ำมันรั่วไหล มักใช้เวลาหลายปีกว่าจะสามารถคืนสภาพมาได้ดังเดิม และความเสียหายที่เกิดมากมายทั้งเรื่องการดูแลทรัพยากรธรรมชาติเรื่องการท่องเที่ยวการประมง คมนาคมทางทะเลยอมเสียหายต่อมาตามๆกัน รายการเราอยากฝากให้ทุกท่านได้ลองตระหนักถึงเหตุการณ์เหล่านี้ และหันมาใส่ใจสิ่งแวดล้อมรอบตัวคุณผู้ฟังกันให้มากขึ้น สำหรับวันนี้ รายการ 12 ทองหุ้นน้ำมัน special ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ